ดวงใจในความหมายของศิลปินอย่างผม อะไรที่เป็นที่รักก็คือดวงใจครับ
พูดได้เฉียบมากๆแต่ดวงใจ ในความหมายของคนสุพรรณทุกคน ก็เปรียบเสมือนคนสุพรรณ ที่มีหัวใจดวงเดียวกัน ที่รัก และภูมิใจ ในการที่เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรี ที่มีมาอย่างยาวนานและจะยั่งยืนสืบไป ไม่มีวันสิ้นสุด ด้วยดวงใจของพวกเราทุกคน
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้มันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ
พี่น้องชาวสุพรรณครับ ขอเสียงกับฮอตทอยนะครับ คนที่แต่งเพลงนี้มาร้องกับเราด้วยหน่อยนะครับ
วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแต่วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอคิดอะไรยังวันนี้ฉันคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้รู้ ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ถ้าเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแอบยิ้มซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนมากไปนะครับ ขอดูแสงไฟสวยๆน้อยๆของพี่บอยหน่อยได้ไหมครับ เป็นดวงใจน้อยๆให้กับพวกเรานะครับ เป็นภาพที่สวยงามในวันนี้ให้พวกเราหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ
โอ้ดวงใจใจเจ้าเอ๋ยอยากจะรู้นะตอนนี้นาทีนี้ตัวเจ้านั้นนั้นจะเป็นเช่นไรยังเหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่าโอ้ฉันกลัวว่าเธอไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอเธอคนเดียวที่ฉันนั้นเป็นห่วงห่วงตัวเธอ โอ้ดวงใจใจดวงน้อยเฝ้าทำน้องตั้งแต่เล็กเก็บเอาไว้คอยฟูมฟักไม่ให้ใครทำร้ายวันที่เธอหายไปฉันคงอยู่ไม่ไหวต้องอย่างไรหากตอนนั้นฉันไม่มีเธออยู่ เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้ รู้ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เธอเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
รับนะครับดวงใจของเราทุกคน
เพราะเธอคือดวงใจ
คีตะอัศจรรย์สุพรรณบุรี ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกริกประจักษ์คุณค่า เมืองแห่งเสียงดนตรี จากรุ่นสู่รุ่น จากใจสู่ใจ ของคนสุพรรณที่ร่วมรังสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ให้เป็นเมืองแห่งเสียงดนตรี ที่ไพเราะก้องกังวานไปทั่วโลก ตราบนานแสนนาน
เราเดินทางย้อนคืนวัน ผ่านเสียงดนตรีที่ไม่เคยจางหาย
ทุกจังหวะเป็นเรื่องเล่าของหัวใจสุพรรณบุรีที่โลกได้ยิน
เสียงเพลงไทยเดิมแว่วไหวนี่คือเสียงหัวใจของเมืองสุพรรณ
ลำตัดอีแซวเพลงเรือเพลงสนุกปนซอพาใจเต้นรัว
เพลงลูกทุ่งไพเราะจากใจวิถีเมืองเดิ ไม่สูญสิ้นจากแผ่นดินไทย บทเพลงเพื่อชีวิตยังกังวานดังก้องขับขานส่งพลังใจ
เสียงดนตรีไปตามยุคสมัยทำนองแบบใหม่ในแบบสุพรรณ
เป็นชาติภาคีรวมใจกันพาเมืองสุพรรณสู่เมืองดนตรีโลก เสียงนี้คือเสียงของเรา เป็นชาติภาคีรวมใจกัน
จากเมืองสุพรรณสู่เมืองสร้างสรรค์เพื่อโลกเพื่อฝันเพื่อวันต่อไป รวมใจเราคือเสียงเพลง ดนตรีบรรเลงพาชื่นใจ
จากคืนจันทร์สู่ตะวันฉายแสงวันใหม่ สุพรรณบุรีที่รัก จะเป็นเมืองแห่งดนตรี ตลอดไป
สวัสดีพี่น้องชาวสุพรรณ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองดนตรีโลก พี่เข้ามา น้องเข้ามา
เสียงนี้คือเสียงของเรา เป็นชาติภาคีร่วมใจกัน จากเมืองสุพรรณสู่เมืองสร้างสรรค์เพื่อโลกเพื่อฝันเพื่อวันต่อไป รวมใจเราคือเสียงเพลง ดนตรีบรรเลงพาชื่นใจ จากคืนจันทร์สู่ตะวันฉายแสงวันใหม่ สุพรรณบุรีที่รัก จะเป็นเมืองแห่งดนตรี ตลอดไป
เพลงจากใจ ไม่ เคยอายแม้เวลาจะผ่านไปไกลแค่ไหน
เธอ ได้ยินไหม เสียงเพลงเดิมสุพรรณไม่เคยเลือนหายใจ ใจ เพลง เสียงนี้คือเสียงของเรา เป็นชาติภาคีร่วมใจกัน จากเมืองสุพรรณสู่เมืองสร้างสรรค์เพื่อโลกเพื่อฝันเพื่อวันต่อไป รวมใจเราคือเสียงเพลง ดนตรีบรรเลงพาชื่นใจ จากคืนจันทร์สู่ตะวันฉายแสงวันใหม่ สุพรรณบุรีที่รัก
จะเป็นเมืองแห่งดนตรี ตลอดไป เป็นเมืองแห่งดนตรี ตลอดไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับคีตอัศจรรย์สุพรรณบุรีปาฏิหาริย์แห่งรัก และในวันนี้ครับต้องขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนักแสดงนำของเรา น้องกันนภัทรอินใจเอื้อ นางเอกสาวสวยเปาวลีพรพิมล นักแสดงสาวสวยจากทางช่อง3ครับคุณติ๊กชยานิชใจเจริญ เจ้าของเพลงฮิตเอาปากกามาวงน้องเบลวริศราจิตปรีดาสุกุล สายเลือดพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณน้องมาร์คเพชรสุพรรณ พี่สมหญิงศรีประจันและคณะแม่ขวัญจิตศรีประจัน น้องน้ำทอยศักดินันสุขสวัสดิ์ อาจารย์ราชันทิพเนตร และน้องโบนัสที่คำพรทุ่งทะเล และสาวศิลปการศิษย์เก่านาฏศิลป์สุพรรณบุรี
และอีกหนึ่งคนนะคะขาดไม่ได้เลยพี่กีทัศชัยชนะประการพี่กี
และวันนี้ครับยังมีนักแสดงที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ไปด้วยกันนะครับลูกหลานชาวสุพรรณบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุพรรณบุรี น้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี น้องๆจากโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานพดุงวิทย์ น้องๆจากโรงเรียนภาวนาพิมลพิทยา น้องๆจากโรงเรียนเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี คณะแตรวงลูกขุนแผนเมืองสุพรรณอาจารย์ไพโรจน์ น้องๆจากโรงเรียนกันสูตรศึกษาลัย และน้องๆจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1และเสียงปรบมือให้กับผู้เขียนบทและกำกับการแสดงสุภักษรคุณสุภวัฒน์จงศิริและบริษัทท็อปอาร์ตโปรดักชั่น และที่ขาดไม่ได้ครับเสียงปรบมือดังๆให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณอภิญญาเอี่ยมอำภาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับได้ขึ้นมามอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องกันนภัทรและปาวลีพรพิมลครับขอเรียนเชิญครับ เสียงปรบมือกับท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับ เป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับซึ่งทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมและก็สร้างความประทับใจนะครับให้กับชาวจังหวัดสุพรรณบุรีสร้างความภูมิใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและประเทศไทยของเราครับ และขอเรียนเชิญนะครับท่านสสสรชัดสุขจิตนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสุพรรณบุรีเขต1นะครับ ขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะครับ ให้กับน้องปาวลีพรพิมลด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ และเรียนเชิญนะครับถ่ายภาพเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญคุณนิติการคุณวัชรกิจนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีครับเรียนเชิญท่านการุณนะครับประธานที่ปรึกษานะครับวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีและหัวหน้าส่วนราชการนะครับขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกับเหล่านักแสดงนะครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งด้วยครับ ขอเป็นรูปดวงใจหน่อยนะครับดวงใจดวงหนึ่งที่เรารวมกันครับดวงใจคนสุพรรณครับ ขออนุญาตนะครับนับ1 2 3นะครับเราจะเฮไปด้วยกันนะครับ1 2 3เย้ กล้องวิดีโอนะครับ1 2 3เย้ เดี๋ยวเราทุกคนนะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับนับ1 2 3เราจะพูดว่าสุพรรณบุรีที่รักไปด้วยกันนะครับ1 2 3สุพรรณบุรีที่รัก วันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าครับขอบคุณท่านสสย้อนนะครับขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับขอบคุณนะครับท่านการุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและขอขอบคุณคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรอบสุดท้าย 15 นาฬิกานะครับเดี๋ยวท่านใดนะครับอยากจะมอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับนักแสดงนะครับเดี๋ยวเชิญได้เลยนะครับเราจะมี QR code นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนะครับทุกท่าน